อ่ะมอสนี่เป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีรางวัลเยอะแยะมากมาย
ครับ
เริ่มได้รางวัลแรกเนี่ยตั้งแต่ปีประมาณ
ครับ
2537 มอสได้รางวัลตั้งแต่37 38 ก็ได้
ครับ
39 ก็ได้ 40 ก็ได้
คือได้ทุกปี
40 ได้ 5 รางวัล
ครับผม
41 อีกได้อีก 2 รางวัล
ครับ
44 45 46 เฮ้ย มอสได้ถึงปี 52เลย
ครับพี่
เยอะมากคุณทำไมคุณใครส่งคุณประกวดครับ
พี่แดง
ทำไมคุณได้รางวัลเยอะเป็นเพราะอะไรเนี่ยทำไมเยอะอย่างนั้น
คือ ก็คือ เนื่องจากว่าเราไม่มีอะไรทำเราก็คือเขาก็เสนอมาอะไรอย่างเงี้ยครับคือหมายว่า มันก็เป็นการที่ทำให้เราอยู่ในวินัยด้วยไงพี่
เออ
เราก็คือเขาก็ยินดีที่จะให้เราเป็นตัวแทน กับ วัยรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้
อืม
คือเป็นคนรณรงค์ไม่สูบบุหรี่อะไรเงี้ยผมก็ไม่สูบไม่อะไรเงี้ย
บุหรี่ก็ไม่สูบ
ก็ไม่มีปัญหาครับเราก็ช่วยคือถือว่าเราช่วยตัวเราเองด้วยช่วยเพื่อนๆด้วย
เป็น ตัวแทนให้เยาวชนหรือว่าคนทั่วไปได้เห็นนี้ด้วยก็ถือว่าการที่เราเก็บตัวเราไม่เจอใครพี่แดงปรีชาหรือว่าทางแกรมมี่
ใช่ครับ ที่แทงนะ
เก็บตัวเราไม่ให้เราไปนู่นไปนี่ก็ถือว่านั่นแหละสิ่งที่เขาดูแลเราต้องขอขอบพระคุณพี่แดงกับทางแกรมมี่ที่ดูแลมอสอย่างดีแต่ไม่ได้ดูแลผมเลย
ครับ ครับ
เพราะผมไม่ให้ใครดูแลผมเลยเพราะพี่เจเนี่ยเกิดมาเป็นชีวิตชอบอิสระ
คำนี้ ใช่ ครับพี่
เล่นเจตสกีเป็น extreme ไงชอบแบบฉันอยากจะไปใช้ชีวิตกลางคืนกลางวันแต่ก็ไม่ได้หมายถึงเลวนะ
อ่า
แต่อาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ชอบมาเหนี่ยวรั้งอันนี้คนละสไตล์
สองสไตล์ครับพี่
ก็เคยได้รางวัลอยู่2 อัน
อะไรครับพี่
พิธีกรเทพทอง
ครับผม
แล้วเพราะชอบเป็นพิธีกรเนี่ยมีรายการพิธีกรเยอะเทพทองแล้วก็ได้
อ่าครับ
รางวัล
Happy Birthday
ไม่แล้วสาขาต่อต้านยาเสพติด เมขลา
ครับผม
เพราะนักกีฬา
นักกีฬา
แล้วนั้นก็รางวัลแบบแต่ไม่ได้อะไรเป็นคนที่อยู่วงการมาไม่ค่อยได้รางวัลแล้วอยู่ในวงการเนี่ยมีอะไรที่อยากจะทำในวงการอีกไหมครับ
แต่ที่อยากทำก็คือรายการอาหาร
ฮะ
ผมเป็นคนชอบทำอาหาร
อาหาร
รายการอาหารครับพี่
ชอบทำอาหารเหรอ
ชอบทำอาหารเลยครับ
ไม่ค่อยได้ทราบมาก่อนทำอาหารอะไรถนัดอาหารไทย
ก็
ฝรั่ง
คือจริงๆทำไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ว่าชอบทำ
<laughs> คือใจมันชอบ
ใช่คืออยากทำแล้วมันแบบมี เรื่องสนุกเยอะอะ
ก็คืออยากจะเป็นพิธีกรในแนวรายการอาหาร
รายการอาหาร
ก็แสดงว่าโหมดของพิธีกรเริ่มอยากจะลองดูแล้วก็มอสวัด ได้ลงทุนในชีวิตนี้กับพวกกิจการต่างๆของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเปิดร้านอาหารบ้างไหมเปิดผับเปิดบาร์อะไรอย่างคนอื่นเขาป่ะ
ไม่เคยเลยครับพี่ไม่เคยเลยคือ
ไม่เคยเลย
ผมก็ ถ้าเรื่องอาหารก็ได้ไปเขียนหนังสือแพรวอยู่ประมาณปีหนึ่ง
คอลัมน์
คอลัมน์
อ๋อเหรอ
ชื่อกินซ่า
กินซ่า
กินซ่า คือกินซ่า
อ๋อ แล้วไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ผมคิดเมนูของผมเอง คือผมก็คิดเมนูว่าไอ้นี่ต้องมีผสมไอ้นี่อะไรอะไรเงี้ยคิดออกมาปั๊บ
อ๋อ
เป็นแบบ ผมก็คิดของผมว่าไอ้เมนูหมูบางทีอย่างเช่นหมูกระจก
เออ
เมนูหมูกระจกปุ๊บก็ผมก็คิดสูตรมาว่าไอ้หมูกระจกมันต้องทำอะไรไง
ฮะ
ก็ทำให้คนเขาอ่านแล้วเขาทำเล่นกันอ่ะ
เออเออเฮ้ยวันนี้เราผมไม่รู้นะเพิ่งรู้ว่าน้องพี่นี่แบบเขียนหนังสือทำอะไรอย่าง
ก็เป็นคือจริงๆแล้วรายได้มัน
ไม่เกี่ยวกับรายได้หรือมั้งอันนั้น
ไม่เกี่ยวเลยครับรายได้คือรายได้ก็มีนิดหน่อยครับเป็นค่าเขียนอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ไหม อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นการที่จะ เปิด แหวกม่านประเพณี
เอ
<laughs> เปิดไปทาง
อเปิดไปในไปเดินถนนอีกสาขาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออเออแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่อยากทำฮะ
นั้น ไปทางรายการอาหาร ใช่ครับใช่ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ผมชอบ
อ๋อก็ซื้อนู่นซื้อนี่เก็บไว้ที่นู่นที่นี่เหรออ๋อมีเยอะไหมก็พอสมควรหรือ
อ่าใช่ ใช่ครับ ก็พอมีบ้างครับ
ก็มามีที่เชียงใหม่50 ไร่
ไม่ใช่
มี
คือก็คือบางทีทำบางทีใครลงทุนเรื่องอสังหาเรื่องอะไรเงี้ยซื้อคอนโดขายนู่นทำนี้อะไรเงี้ยก็คือจะชอบตรงนี้
<laughs> ก็จริงๆเพราะว่าการเป็นนักร้องดาราส่วนใหญ่บางทีได้เงินก้อนมาไง
ครับ
ก็น่าจะบริหารเงินก้อนนี้ออกไป
ซึ่งตอนนี้ผมก็แบบ
แล้ว
ผมไปหุ้นกับเพื่อนทำ เป็นแบบ เป็นบริษัทแบบทำบ้านจัดสรรขายเลยอย่างเงี้ย
อ้าวนี่ไงที่ถามอยู่ตกลงมีติดกิจการ
อ่า มีครับก็คือเป็นบริษัทชื่อบริษัทคาดาพาร์ค
คาดาพาร์ค
ใช่ครับ
ประกอบกิจการสร้างบ้าน
สร้างบ้านหมู่บ้านแล้วขายแถวชลบุรีครับ
หมู่บ้าน อ่า เอาเหรอโอเคแล้วเป็นไงดีขึ้นดีไหมแบบมีอะไร
ก็มีโครงการนู้นโครงการนี้ ดีครับดีครับดี
เหรอ
ก็หลังสมมติโครงการนี้200หลังคาเรือนโครงการนี้อะไรเงี้ยก็
นี่เป็นเสียมอสแล้วดิ
ค่อยๆลง
มองอนาคตจากนี้ยังไงต่อไปครับ
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าตอนนี้คือเราเคยเป็นไอดอลมา
ครับ
ตอนนี้เราก็ คง
เป็นรุ่นใหญ่อ่ะเป็นรุ่น legend
ไม่ใช่แล้วคงไม่ใช่แล้ว ใช่แล้วก็มา turn เป็นแบบว่าผมกำลังจะ turn ให้ มันเรื่องการแสดงละ เรื่องการแสดงเป็น main ก็คงแสดงต่อไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเกิดมีโอกาสร้องเพลงก็ แวะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็พูดง่ายว่ายังไม่ละทิ้งวงการบันเทิง
ยังไม่ละทิ้งครับ
เขาบอกมาว่าวงการบันเทิงเนี่ยตราบใดที่เราเข้ามาแล้วแล้วเรายังสนุกกับมันอยู่
ครับ
คุณสามารถอยู่ไปได้เรื่อยๆเลยนะ
ใช่
แต่มันจะเปลี่ยนบทบาทไปตามที่คุณจะเป็นต่อไปนั้นๆ
ใช่
ใช่ป่ะ
ครับ
ผมก็อยู่ผมไม่ไปไหนนะ
ผมเกาะเลยขบวนรถไฟนี่ผมต้องเกาะ
ผมไม่ไปไหนนะผมอยู่วงการผมไม่ไปไหนนะครับ
ผมไม่
<laughs> ท้ายนี้มอสมีเรื่องอะไรที่มอสอยากจะเกาไหมอยากให้คนเขาหายคันไหมอยากจะบอกที่คนเขาไม่เคยรู้
หลายคนสงสัย
ครับ
ว่าแบบ ผมเป็นอะไร แต่ครับพี่คือมันก็แบบคือยังงงอยู่แต่ว่า
เข้าใจครับ
คือไอเนี้ยมันเป็นพิสูจน์ไม่ได้ไงมันจะตรวจ DNA ไม่ได้แต่คงต้องบอกปากเปล่าแล้วว่า บางคนมองเอ้ยพี่มอสเป็นไม่เป็นอะไรเงี้ยคือผมก็ คือ 100% ครับทั้งเป็นแบบว่าทั้งแท่งอยู่แล้ว
เออ
นะครับก็คงย้ำสุดท้ายครับว่าก็ไม่ได้เป็นก็เป็นผู้ชายนี่แหละไม่ได้ชอบผู้ชายด้วยกัน
ว่า โอเค
อะไรอย่างเงี้ย
เจเจเกาแล้วหายคันแล้ว มอสไม่ได้เป็นเกย์
ครับผม
โอเคไหมเป็นผู้ชายชอบผู้หญิงมีความสุข
ใช่ happy
แต่คนที่เป็นเนี่ยอยู่นี่ มีของมาให้จากเจเจเป็นนาฬิกา
โอ้โห
G-Shock พวกรุ่นรถถัง
เฮ้ยโอ้โห
นี่
นี่เฮ้ย
สีนี้ สีเอาสีสันมาให้นิดหน่อยเพราะว่าเล่นในกีฬา
ยอด นี่ลงน้ำได้เหรอพี่
โอ้โห G-Shock เคลี้ยงนี่เคลี้ยง
ไม่มีละ เฮ้ย นี่
เอ้า G-Shock มาเลย
ใส่อยู่แล้ว
เอาเหรอ
ชอบ
คือ G-Shock เนี่ยแล้วเดี๋ยวเวลาสีสันเงี้ยเวลาเล่นใน kitesurf เนี่ยปั๊บ
มันขนาดนั้นเลยเหรอพี่โอ้โหนี่
ขอบคุณมากมอสขอบคุณมาก
ครับพี่ผมครับพี่
ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการน้องรัก
ครับ ครับผม
และเราจะให้คุณผู้ชมหายคันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะคุยกับมอสที่เขียนมาเยอะแยะมากมายใน Twitter
ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเอาจับมือเลยไม่รู้เมื่อไหร่แหละมีแน่เอาวะ
ครับผม
เอาวะจับไหมจับไหมต้องขอพี่แดงปีชาป่ะ
เอาพี่ผมเอา ไม่มีแล้ว
ไม่ต้องขอ
ตอนนี้พี่ไม่ได้ดูแล้ว
เอาไป
เขาทิ้งแล้ว
วันนี้ผมจะพาไปเจอผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพลินวานนั่นก็คือน้องสาวผม ย้อนไปตั้งแต่แรกเนี่ยใครเป็นคนกี่คนฮะที่เริ่มคิดว่ามองที่ดินตรงนี้ เอาพูดตรงๆเลยเขาบอกว่าพิมเนี่ยเป็นแฟนกับคุณก้อยเป็นแบบแฟนทอมตามในข่าว